เฮ้ย สวัสดีครับ เอ้า โอ้ เจ้าฮุนได ฟื้นคืนชีพแล้ว เสียงโคตรนิ่มเลยอ่ะ เสียงนิ่มมากเลยครับ โอ้เสียงโคตรนิ่มเลยอ่ะ ไปไหนไปไหน
กลับแล้วกลับแล้ว
โอ้ โอ้ เสียงนิ่มเลยวะ
ผมก็เลยเอามาดัดดู
อ๋อ
ก็อยู่นู่นไงเดินมาไม่ได้
บอ
ผมไปศูนย์ก็ไปได้สายแตกนี่
โอ้เร็วดีเนาะ
เครื่องนิ่งจังเนาะ
นิ่มมากเลยเนาะ
เงียบกริบเลยไม่โหลเลยเนาะ
โอ้
เอาไปไปที่ดับเลย
โอ้
ต่อรองเอา
นิ่มนิ่มนิ่ม
ไม่โหลไม่อะไรเลย
เสียงโคตรนิ่มเลยอ่ะ พักเที่ยงแล้วบอก
ครับพัก5 โมงครึ่งแล้วมัวแต่อะไรคันนี้
ไหนรถอยู่ไหนอ่ะ
ไหนคันไหน
รถดำอ่ะ เดี๋ยวถ่ายน้ำมันเครื่องนะ
ถ่ายวันนี้นะ
นั่นเลยซื้อมาแล้ว พักเที่ยงก่อนครับ เสียงโคตรนิ่มเลยดู ว้า
เงียบ
เสียงนิ่มมากเลย
เบาหูดี
อียะ
เก็บใจ
โอ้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  ไปพักเที่ยงครับดินเยอะมากเลย เดี๋ยวกินข้าวเที่ยงเสร็จใส่สาย เจ้าไวไว ไวไวกันหน่อยจานสน <coughs> อ้าวนู่นจานชูอยู่นู่น
ถ่ายไหนพี่
ฮะ
ถ่ายไหนมาเพื่อ
ตรงนู่นแหละ
แต่เราไม่ได้มานี่
ไม่ได้มาเห็นบ้าน อึบ อึบ ไป พักเที่ยงพักเที่ยง เฮ้ยเบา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  เอาเบา อึบ อุ่น จานสนนุ่นอยู่นู่นครับ อู้ ขยะ จานสนสายแตกอยู่ในร่องน้ำเลยอ่ะ <coughs> สบายไหม ฮะ กินแล้ววะ โอ้สาซื้อมาฝากนี่เอา กินอีกรอบ ฮะ กินอะไรกินน้ำ โอ้เตกอยู่ในนั่นเลยบ่ นี่ถ้าเจอหน้าฝนนี่เรียบร้อยแล้วนะ <laughs> อันนั้นถูกอยู่เนาะ ไหนวะ อัดมาใหม่อยู่ไหน เออนั่น นี่แหละ จังแมน ข้าวก่อน กินอะไรลุง
ขนม
ฮะ
ขนม
นมอะไร
ขนมไข่
นมไข่
กินเด็กอ่อนๆอย่างเขาไม่ได้นะเราไม่ฟันเฟืองไม่มี
ผู้ชางกันนะบัง
หืม
ผู้ชางกันขนาด
อ๋อเอาไปใส่ที่บ้าน ช่วยเอาน้ำมันเครื่องเอาไว้ถ่ายเลยไหม เนาะ
เอาไว้นี่เลย
นั่นแหละเดี๋ยว ยกลงไว้นี่ กรอง
กรองเลย
เปิดตอนเช้าอ่ะมันจะได้ไม่เลอะกรองมีอยู่ในรถแหละเดี๋ยว เอาไว้ให้ช่างนิว เร็ว กินข้าว กินข้าว สวัสดีครับ โมสิบาย โอ้พวงมาลัยอะไรอย่างงี้นี่
ฮะ
ฮะ
อะไรนะ
อะไรอย่างงี้เนี่ยซื้อมาจากไหน
รถคลาสสิก
<laughs> ดูพวงมาลัย โอ้
รถคลาสสิก
ตายตายตาย อะไรอย่างงี้
นี่แหละแข็งดี
ตาย อ๋อโอฟ้าหน่อยสวัสดีครับ สีบาย
ไหน
ดู
ก็ทำทั้งคืนตีปุ้งปุ้งปุ้งอยู่กัจริบ
ผมไม่ได้ยินเลย
อันนี้จะไปวิ่งออกกำลังกายที่ไหนนี่
นี่แหละชุดช่าง
เซ็กซี่อ่ะ อัตบานดีแต่มือมู
รถกระบะตรงโรงพยาบาล นี่มาขยะมาไหน
ใส่เลยพี่
แค่นี้มั้
ใส่สายให้ด้วย
ฮะฮะ
แค่นี้บาทเลย
ไม่ร้อน
ร้อนหน่อย
เลยโม ดูดิ
จบ
ลบลบดิ
ตรงนั้นน่ะเย็นเลยมันมีไอ้นั่นผนัง
ถ้าตะกี้เดินบอสได้ตู บอสจีรถตูบอสได้ตูถ่ายเอารถเกียงจอทุกสัน
น่าตัวไหน
ตูแบบกู
เราเรียนตัดบดเลย
เดี๋ยวมันบดอ้อยลง
จอดข้างบนก็ได้
หน้าตาสดใส
เอากินข้าวไป
ได้นอนได้นอน ได้นอน
สดใสแต่ มัวปีดองไว้ดองยังก็ วิญญาณเดินได้เลย
แม่อูดนะ
มิงมงมิงมงมิงมง
ลูกพี่เริ่มเอาตังค์แล้ว มาเตะ
ดาชูนมไปชนะ
หาแต่สรุปติดวะ
ตะวันตัดต้น
กี่เปิดราดูสิ ที่เราขายมี30 บาทไอ้กูเดินกลับมาไปโง่
ไปเลยแก
พักเที่ยงครับกินข้าวก่อนอร่อยไหม เอาไม่ใส่ น้ำจิ้ม
ชอบแบบเดิม
นี่
ไปรอบสองมันมีตังค์
กินแบบจืด
ซอยมาสี่กล่อง
เมาครับ
ป้าในรถหัวลากป้าอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ชายแดนอยู่
โอ้
ไปขอนแก่นกับสิงห์ตึงด้วยซักหมดแล้วบอกเดี๋ยวจะบอกว่าไม่ไป
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
แชมป์อยู่ข้างหลังนะ พักอยู่